สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิร์ดสุขุสุคนเด้อ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสะพนหัวย่างคือเก่าเนาะพี่น้อง หลังจากที่ว่าอันพากันไปหาขุดกอย ตอนนี้ก็มาฮอดเที่ยงแล้วเนาะพี่น้องก็สิมาทำการล่างแล้วก็ฟานพี่น้องฟานเห็ดมันเป็นพานบางๆเนาะ เพื่อเพิ่นสิอันมักใส่กับเกลือไว้แหละเนาะ โอเคเนาะพี่น้องไปเบิ่งไปส้มนะกันอันวิธีเพิ่นเฮ็ดกันเลยเนาะก่อนอื่นก็สิไปหาล่างกอยไว้ก่อนแหละพี่น้องเพราะว่าเฮาหาบมากะฟานแต่กาบมันออกแล้วกะมันก็มีขี้ดินขี้หยังหั้นแหละเนาะ อันนี้ก็สิเป็นหัวกอยเนาะพี่น้องแม่เพิ่นก็ล่างไว้เป็นที่เรียบร้อยนะ เอากระสอบมาห้องนี่เด้พี่น้องตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้ยังบ่ได้ล่างเนาะตัวอยู่ในกระสอบสิล่างอัน ตัวนี้ก่อนแล้วก็สิฟานตัวนี้ก่อนเนาะ ก่อนสิไปพานก่อนกินส้มก่อนพี่น้อง
สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง
สบายดีเด้อพี่น้อง เอื้อยกับแม่เป็นพานถ่าเนาะ
ตามมาหั่นเนี่ย
ยายังบ่พออยู่บ่โดสิกินฮอดถ้วยปลาแดกเลยบัดนี้
คือในนั้นเนาะ บ้านเขาแบบ
ตอนนั้นเฮ็ดเกลือ มันบ่ใส่แล้วมันบ่มันสิหมุนหมดมันแข็งเขาเหยียบแล้วมันสิหมุนเขาเราบ่ได้เหยียบเอามือคลาวซื่อ อู้ยยันเบื่อเลย บ่กินเลย
บ่เมาบ่เนาะเฮ็ดจังเนาะ
เฮ้ยออกนะเฮ้ย
อันนี้ก็เป็นอันกอยที่แม่เป็นซอยเนาะ ก็สิซอยเฮ็ดตอนประมาณนี้เนาะพี่น้องจะโหยเกลือแล้ว
เกลือแล้วก็สิอ่อน
หายายนะบ่
บ่อันนี้
ดิ
เออ
เราสิมาแล้ว
แม่เพิ่นเอาเกลือโหยใส่แล้วเนาะพี่น้องมันก็สิอ่อนแน่แหละเนาะ
บ่เราสิมาหรอบ่ มันจังโมงแล้วนะ
เฮาสิพานความหนาประมาณส่ำนี้ เพราะว่าอันแช่เกลือไว้มื้ออื่นผมว่าจังเอาไปแช่น้ำไว้ มักไว้หนึ่งคืนมันก็สิอ่อน มันก็สิอ่อนเอาตัวอยู่เด้มันเริ่มอ่อนแล้วเนาะปกติมันสิแข็งๆกรอบๆนะพี่น้อง
มันโมงแล้วเนาะ แม่นแล้วจ้ะ
พอมันอ่อนแล้วก็เอาไปแช่น้ำสัก3 คืน แช่แล้วก็อัน น่ะพะ
เข่งหัวมันออก
เห่งเห่งน้ำเนี่ยนี่มันออกแล้วเนาะ เอาไม้เอายัง เน้นนะพี่น้อง เน้นขั้นพับไปมาโอ้เด้มัน ตัวนี้มันเฮาก็ผ่านมันยังกรอบอยู่มันหัก ถ้าตัวใดถือเกลือก่อนแล้วมันสิอ่อน จนกว่ามันอันน่ะพุ่นแหล้วเนาะจนน้ำมันออกเบิดพุ่นแหล้วเนาะ น้ำมันออกเบิดผิดมันออกเบิดพุ่นละ จะกินได้ แต่กะบ่ต่ำกว่า3 คืนนะพี่น้องแต่น้อยกว่านี้ก็ยันเมากินแล้วเมาเนาะ
เมากอย
มะขามกิน
มะขามก็กินกระปูน้อยก็กิน
เดี๋ยวนี้เมากินบ่ได้ดอก ปูน้อยเนาะ
หาหมออย่างเดียวแล้วเดี๋ยวนี้
เมาเลยพูดแล้วไปห้องหมอตะกี้เมากอยเพราะว่ากินมะขามกินหยังบ่ กินกระปูน้อย มันเบิดเลยโดโด
กระสอบเถอะใส่กระสอบแล้วไปถอกไปทัน หญ้าดกดกจนตาย
อะไร
เออ
มันเค็มแต่ก็น้ำมันกัด
ไปถอก เมียได้นำประดงนะ
ออกน้ำประดงอีกได้ปีนี้
ตายหยุบลง
เห็ดมันแล้วเลย
เอาหัวมีดนี่
อ่างบางมาดองข้างกัน
ผ้ามันหนา
เขียว
มีดมันอันนั้นได้ ใหญ่คักบ่ตัวนี้ กินตอนนะพึ่งอยู่ในท้องรถ
โอ้ มันกรอบๆคือมันแก้วนี่เนาะ นี่แต่ว่ามันคันแล้วก็มีพิษนี่ แต่เฮาบ่ฮู้อันวิธีเฮ็ดวิธีกินเนาะเบื่อ
เบื่อเมานี่
เป็นน้ำจักจ้า ก็สิแบบว่า ก็แม่นมันแก้วนี่คือสิแบบหวานจ่วย เอาใช้ได้ใบส้มกบ
เป็นยัง เป็นยังต้องใส่ใบสมกบ
ใส่เพื่อยังใบส้มกบ
อ่อน
แม่เพิ่นไปเอาใบมาใส่
นี่พี่น้องใบสมกบ
ให้มันอ่อนเพิ่นว่า
ใบสมกบบานเอิญ
ใส่เกลือแล้วก็ใส่ใบอันนี้ไว้
อู้หัวใหญ่จัง
ซอยซ่าซอยบ่ไหวดอกค่อย เบื่อยเบื่อย น้าพวกบ่จักอัน
นี่ น้ำมันออกดิ้นเนี่ย
อ่อนละตัวแล้วเนาะบัดนี้ใส่เกลือลายให้อ่อนบ่เบ็ด
แช่เกลือไว้แล้วก็แช่ใบอันนี้ไว้แล้วจั่งเอาไปแช่น้ำอยู่หนอง3 คืน
ร้านตะข่ายรักสามเปิดแล้วบ่
อืม ได้น้ำ
แช่แล้วก็ คบ เน้นเน้นเน้นให้น้ำขาวๆมันออกเนาะแล้วก็ล้างให้สะอาด กว่าจะได้กินต้องใช้เวลา3 มื้อ
บ่แม่น
3มื้อ
กว่าอีก3 มื้อ
4 มื้อ
เพื่อ
ฉี่ทั้งมื้อ
กว่าอีกดิ
เฮาเสิร์
เริ่มมื้อแลง
เฮาเสิร์ขึ้นมานี่เฮาบ่ได้กินง่ายเฮาบ่ได้กินมันบ่แซ่บ
โอ้ ต้องอบอีก
เออ
อบใส่กระเป๋าเมียน
อบใส่กระเป๋าให้มันอ่อนบ่
ทำสิกิน
เป็นอาทิตย์พู้นได้ซะเนาะ
จืดเลย บ่2-3มื้อ
ต้องเสมอให้มันเหี่ยวเหรอวะ
เฮาไปนึ่งแล้วมันก็ยำก็
เก่าเก่าวะ
แข็งก็แย่คิวๆโอ๊ย
แซ่บ
บ่คัก
ต้องให้มันออกมันๆหน่อยๆ
อ่อนอ่อนอ่อน ก็จะว่าโอ๊ยกอยเน่าหั้นนะอยากเน่าๆหน่อยหนึ่ง
เดี๋ยวแซ่บไหม
คำเฮาเสิร์ฟขึ้นมาใหม่
นึกว่า
เฮาเสิร์ฟขึ้นมาใหม่เฮาไปนึ่งแล้วมันก็แข็งกระเด็ดอยู่ มันบ่อ่อนทีนี้
ต้องหลายมื้อเติบจึงกินได้บ่
มันบ่
เอาทาหน้าเบิ่งดู
โอ้ยดีคันหน้า
5 โมงหนัง
ไก่มันก็บ่กินทั้งหมดก้อยดิบ
มันก็ฉลาดของมันเด้อ
แล้วเฮานึ่งสุกมันจืดมัน
มันก็กินเนาะ
ถิ่มลงตะล่างเนี่ยก็กินปึ๊บ
บ่แทบมัน
เอา หากอยนี่มาเห็ดให้ไก่กินเท่านั้นแหละมันลำบากเลยเพื่อเสียออกมาจากป่า
โอ้ยเจ้าสิดู
เพื่อเสียออกมาจากป่ามาโหลดนักแท้ๆ
มันบ่ไหว มันบ่ไหวต้องไปหาขุดเอานี่ติออกมาจากป่าดีกว่าจะมาฮอด
คันเห็นเครือมันทำบืดดอกเนาะ
อืม
แต่ว่าหาบออกมาในที่
เจ้าบัดสิดูบ่เมื่อยบ่เมื่อยไผได้ไก่กิน มันไกลมันก็หนักอีก หาบออกมานะ เป็นน้ำขาวๆติดมือเนาะ หัวนี่คักอีหลีป้า
แล้วล่ะติเบะทางน่ะ
บ่แล้ว
โอ้ยกองจุดพูน
ไปเอามาอีก
ตอนดิบคิวบ่ได้เฮ็ดแล้วบ่ได้คิวเด้
แซ่บ มันยำกึบๆเนาะ ผู้เฒ่าแล้วพากินอันนี้ตะบิดตะโบ
มีพิษไผได้เนาะอัน
ไผได้คนคิดเนาะ
ตะกี้เราอันฮู้ว่ามันมีพิษแล้วก็ฮู้ว่าต้องจักคืนต้อง
อยากฮู้เด้เนาะ แต่ เฮ็ดแนวนี้แนวนี้เนาะ
แม่น
เฮ็ดแนวนี้ถึงกินได้นะอยากฮู้เด้ว่าไผเด้อยากเห็นหน้าเด้
อันว่าพากินตะกี้เนาะว่าฮู้ว่ามันมีพิษแล้วก็วิธีเฮ็ดของมันหั้นนะ
อืม อืม
เฮ็ดแนวนี้แนวนี้หั้นนะ ถ้าเฮ็ดบ่ถูกวิธีแล้วก็ ถ้าเฮ็ดอันแบบว่าอยากกินไวก็ บ่คักอีกแล้วเมาอีก เบื่อกอยอีก
เบื่อก้อยก็งานเข้าอีก
ย่านฝนตก จะเอาอย่างเดียวมาปิดเบียนน้ำฝนสิจะ
บ่มีคำปิดอะเนาะ ย้านงัวมากินนี่พี่น้อง เพราะว่า
ตื่นมื้ออื่นเช้ามาผู้เจ้ากำลังนอนได้งวดตายก่อน
งัวตายกองแหงอะเนาะเพราะว่าใส่เกลือหมักไว้หนึ่งคืนนั่นแหละ แล้วก็ครบหนึ่งคืนมื้ออื่นแล้วก็จั่งเอาไปแช่
ลงมาแช่น้ำ
ระหว่างหมักก็ย้านงัวมาดูดกินน้ำมันเพราะว่ามันเค็มเกลือที่เราหมักใส่กอยเนาะ
คนอยู่กรุงเทพนี่ก็เจ้าขายใส่ห่อใบตองหาแซ่บแซ่บยากอะไร
หั้นบ่เคยเห็นบ่โตอันเขาเจ้าขายแบบนั้นบ่นึ่งบ่
เคยคือกัน
เออ
แต่หันบ่กล้ากินนี่แหล้ว
เพราะว่าจักสิเมาหรือบ่เนาะบ่คือเราเฮ็ดเองเนาะเรารู้จริงๆนะ
เราเอ็ดเองเราก็ลอง
อืม
ก่อนสิไปให้หมูกินก็ต้องลอง ตัวเองกินไม่เป็นไรถึงไปให้คนอื่นกินได้
อืมกอยเหลืองอันนี้งามมัน คักเลยกอยเหลือง
อีกทิศหนึ่งผู้แลนี่เผื่อได้กินนี่เนาะ
อืม
โอ้
เผื่อแช่เผื่อเอาขึ้นมาแล้วก็เผื่อปะไว้เนาะ
เฮิงแท้เนาะบัดนี้ เฮิงแท้เนาะวะ
ป้าเขาก็ไม่เหลือ
ก็นั่นแหละก็ประมาณอาทิตย์หนึ่งเอ้าแช่ก็3มื้อแล้วก็มื้อนี้ มื้อหนึ่งเป็นสี่ แล้วก็ มันเป็นแล้วก็เอาขึ้นมาปะไว้ซะก่อนสัก3มื้อดีเลยดีเลยอาทิตย์หนึ่งหรือว่า6มื้อประมาณนั้น แม่เพิ่นก็สิเอาไปใส่กระซามเอาโรยเกลือไปเป็นชั้นๆน่ะเนาะ
วิธีเฮ็ด
มันจั่งทั่ว เจ้าก็สิล่นก็ซ้ำเนาะ
เอากอยลงแล้วเอาเกลือโรยเอากอยลงแล้วเอาเกลือโรยแล้วก็มักเกลือไว้1 คืน
แต่ลูก
แล้วเอาไปแช่อีก3 คืน แช่แล้วก็บ่แม่นแช่ละล่าได้ แช่แล้วก็ต้องเอาไม้บีบบีบบีบ
บีบมันออกให้
บีบ
เว้าง่ายกะ
3 เวลาบ่วะเบะ3 เวลาเนาะมือหนึ่ง3 เวลาเช้า
มือหนึ่งซาเวลาบ่ไปบีบบ่
เที่ยงแลง
โอ้
หลังจากที่ครบ3 คืน แล้วเป็นที่เรียบร้อย เอาขึ้นมาอบใส่กระสอบอีกประมาณ3 มื้อหนึ่งบ่เนี่ย
กินได้
แซ่บ เคล็ดลับ
ใช้เวลา3 วัน 3 คืนเนาะ
แม่น
ขั้นตอนพี่น้อง แล้วก็ใส่ใบอันนี้มักระวังมักไว้
สมกบ
ใส่แช่ไว้1 คืนมื้ออื่นเดี๋ยวก็ไปแช่น้ำอีก3 คืน โรยเกลือไปเป็นชั้นๆนะพี่น้อง คือเอากอยลงนี่แล้วก็โรยโรยแล้วก็เอากอยลงอีกก็โรย
ให้มันอ่อน ให้มันอ่อน ให้มันนิ่ม
มื้ออื่นเช้านี่อ่อนแล้วนะตอนนี้มันยังกรอบตอน นี้ก็ผ่านกอยเป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้อง ก็หลังจากที่ว่าเอาเกลือใส่หลายๆชั้น เอาใส่เป็นชั้นเป็นชั้นขึ้นไปแล้วก็ชั้นบางๆนะเนาะเอากอยลงแล้วก็เอาเกลือโรยแล้วก็
น้ำมันได้บ่
ไม่ได้น้
น้ำเบื่อน้ำเมา
ำผิดมันนี่แหละเนาะ
น้ำยาพิษ
เกลือโรย
ให้ได้นี่ตัวน้ำมันลงก่อนเดี๋ยวอ่อนอ่อนตัวอยู่นี่
อ่อนเลยเด้เนาะ
แช่น้ำแล้วมันก็สิได้เด่นมันก็สิเหลือแต่ตัวนี้มันนี่น้ำมันก็สิออกน้ำตัวนี้มันออก
คล้ายๆไปว่าให้น้ำมันออกเบิดนะ
ดำถือเกลือแล้วมันก็อ่อนเห็นไหมนี่
ถ้าตอนบ่ถึกมันสิกรอบๆ
ก็เป็นน้ำจั่ว
พี่น้อง สีขาวกับสีเหลือง เหลืองอ่อนๆมันจะแตกต่างกันเนาะ
แล้วหนึ่งมันก็งามด้วยนี่จะมีสีเหลืองสีขาว นี่นี่
มันจะน้อยแห้งเหี่ยวเขาแห้งออกเบิดกว่านี้อันน้ำมันจนบ่มีจักดีเลย
อันนี้ ผักอะไรนี่นี่
อันนี้ วิธีหมักเนาะ
วิธีหมักเนาะพี่น้อง หมักไว้สีหนึ่งคืนเนาะก็เอาตัวนี้แหละนี่
ปก
โปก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 มันแบบนี้เนาะนี่โปกมันนั่นนี่
แล้วก็เอาไปแช่น้ำ3 คืน แล้วก็ไปเห่งน้ำมันออกเน้นๆนั่นแหละเนาะ หลังจากวิทย์3 คืนไปแล้วก็ เอามาไว้3 คืนเดี๋ยวจังกินได้
ใบส้มกบ
นี่เนาะพี่น้องเพิ่นก็พาเฮ็ดมาแต่กี้แต่ก่อนเนาะก็กินก็บ่เบื่อบ่หยังนอกจากคนเฮ็ดบ่ถูกวิธีนะ เฮ็ดบ่ถูกวิธีแล้วก็เฮ็ดแบบ เวลามันน้อยมันก็เฮ็ดแบบบ่มักหลายมื้อบ่อันแช่ไว้หลายมื้อนะ
น้ำไปใช่ป่ะเนี่ย
ก็สิเบื่อเนาะ เอ้เนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะอันนี้ก็เป็นวิธีอันที่เพิ่นพาเฮ็ด
เห็ดกอย
กอยมาตั้งแต่สิได้มาแหละพี่น้องเขาก็เฮ็ดกันสิก็กินก็บ่เบื่อบ่เมาแซ่บเนาะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปแล้วพี่น้องสบายดีสวัสดีพี่น้อง
เรียบร้อย สบายดีพี่น้อง